คุณยังกังวลอยู่ใช่ไหม ผักผลไม้มีประโยชน์ แต่ก็มักจะได้ของแถมแฝงมาด้วย และวันนี้ถ้าผักผลไม้ที่คุณรับประทานอยู่ทุกวัน มีสารเคมีตกค้างอยู่หรือไม่ ลองคิดดูสิ มีแน่นอนมากน้อยนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะสำหรับใครที่มีเครื่องกรองน้ำ iWater อยู่แล้วเนี่ย เราใช้น้ำ iWater เนี่ยมาช่วยดูแลสุขภาพนะคะ ในงานนะคะ ดร.เฉินอี้ชุนนะคะ ที่ปรึกษาด้านวิชาการของบริษัทจาปินนะคะ ได้ทำการวิจัยเรื่องการประเมินประสิทธิภาพของการกำจัดสารพิษตกค้างจากยาฆ่าแมลงที่มีอยู่ในผักและผลไม้นะ ของน้ำที่มีคุณภาพแตกต่างกัน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พบว่าประสิทธิภาพของการกำจัดสารพิษสารตกค้างที่ผิวชั้นนอกของผักเนี่ยผลไม้เนี่ยสูงกว่าน้ำประปาหรือน้ำก๊อกที่มียังสารคลอรีนที่ตกค้างและน้ำใต้ดินเนี่ยดูจากข้อมูลการทดสอบนะคะในผักกาดขาวเนี่ยหลังจากที่นำผักกาดขาวไปล้างในน้ำคอสมิกหรือน้ำไอวอเตอร์เนี่ยพบว่าความเข้มข้นของยาฆ่าแมลงที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยถึง เจ็ดสิบสอง พี พี เอ็ม ส่วนน้ำใต้ดินนะคะและน้ำประปาเนี่ยพบเพียง สามสิบสอง พี พี เอ็ม และ สี่สิบเจ็ด พี พี เอ็ม ตามลำดับ จึงยืนยันได้ว่าน้ำไอวอเตอร์มีผลอย่างยิ่งต่อการช่วยขจัดสารเคมีสารตกค้างยาฆ่าแมลง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผักผลไม้นะคะ ขั้นตอนการล้างเนี่ยเราล้างถ้าใครมีเครื่องอ่าตัวอาบนะให้ล้างก่อนรอบหนึ่งนะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำไอวอเตอร์นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกหลายๆรอบนะคะ ข้อควรระวังก็คือระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของอ่าผักผลไม้ชนิดนั้นนะ แล้วก็ปัจจัยอื่นด้วยแล้วแต่สถานการณ์นะคะ ว่าซื้อมาจากที่ไหนนะ ถ้าเรารู้แหล่งนะ เทคนิคการล้างก็คือการล้างผักผลไม้เนี่ยจะแยกตามประเภทนะคะ ประเภทกินหัว ประเภทกินใบนะคะ ก่อนล้างทุกชนิดทุกครั้งเนี่ยให้เด็ดส่วนที่กินไม่ได้หรือไม่ได้ใช้ออกก่อน เช่นแอปเปิลพริกหวาน ส่วนที่คั่วเนี่ยที่อยู่ในร่องลึกเนี่ยมันจะมีปริมาณการสะสมของยาฆ่าแมลงและสิ่งสกปรกไว้ได้เยอะนะคะ ส่วนผักประเภทดอกยิ่งต้องระมัดระวัง เพราะส่วนดอกจะเป็นดอกที่มียาฆ่าแมลงมากที่สุด ดังนั้นส่วนที่เป็นแกนกลางของดอกควรเด็ดทิ้งดีที่สุด ก็จะแยกประเภทกินหัว กินใบ กินดอก กินเมล็ด แล้วก็เห็ดต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถดูคู่มือนะคะ การใช้น้ำที่แนบมาตอนติดตั้งเครื่องกรองน้ำ iWater นะ อย่างเช่นถ้าเป็นผลไม้เนี่ยเราล้างนะคะ จนมั่นใจแล้วว่ามันสะอาดเกลี้ยงปลอดภัยแล้วเราก็วิธีการเก็บรักษาเนี่ยเราก็เก็บใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นวิธีการถนอมอาหารคือมันจะคงความสดนะคะ คุณค่าวิตามินแร่ธาตุนะคะ และเก็บได้ยาวนานนะ ที่สำคัญรสชาติดียกระดับเลยเวลานำไปปรุงอาหารหรือนำไปทำน้ำปั่นหรือไปทำประกอบอาหารอะไรนะคะ และอย่าลืมนะคะ เศษอาหารหรือส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะที่ปรุงด้วยน้ำ iWater เนี่ย สามารถนำไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นไม้ได้เลยนะ